เกมนี้เหมาะสำหรับบุคคลอายุ20ปีขึ้นไปผู้ปกครองควรให้คำแนะนำกลับสวัสดีทุกคนอีกเช่นเคยนะครับกลับมาอีกแล้วกับเกม Dark Hash นะครับผม วันนี้เรามากับเกมใหม่นะฮะสำหรับเกมนี้เนี่ยจะมีไวอยู่ตรงกลางเลยนะครับคือจะล็อกาวอยู่ตลอดเวลาเลยนะฮะไม่มีการหายไปไหนเลยนะครับนี่นะฮะแต่ที่ผมเริ่มหมุนมารู้สึกว่าเกมนี้เข้าง่ายหรือเข้ายากไม่รู้เหมือนกันนะฮะมันค่อยๆเข้าค่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะบางทีก็ว่าบางทีก็เข้าแล้วแต่เลย เขียวอืมน,นี่นี่อุย้ยบังกรน้อยบังกรน้อยลงแล้วอ้หบิ๊กวินด้วยหนึ่ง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 ีงงงสะสมนะฮะสะสมสแต็กไปเรื่อยๆถ้าครบ10จะมีบังกรน้อยออกมาหรือเปล่านะฮะเหมือนเมื่อกี้เลยน่าจะใช่อ้หเขียว วยา,าวเหมือนกันหมังกรงกรแดงเราจะมาดูกันว่าถ้าสมมุติปรับแบบเต็มอัตรามันจะขึ้นเท่าไหร่นะฮะมิกวินเม,ก,นมกาวินปังปังโอ้ยโอ้ยน้อยจังเลยอะไม่น้อยอย่างนี้ โอเคได้อยู่นี่นะฮะเราถ้ามันลงเขาเรียกอ,อะไรอะ่ะไหลถ้าไหลประมาณถึงสิบเดี๋ยวมีมังกรน้อยออกมานะฮะถ้าครบสามสิบมังกรน้อยก็หยอกมาอีกดอกนึงอยากเห็นแบบมับงกรมันฟักออกมาตัวใหญ่อะ่ะต้องรอหน่อยอผมจะพยายามปัดให้เข้านะครับอื้มอื้ม ยากเหมือนกันเกมมียากเหมือนกันหืมโอ้โหได้แล้วหายได้แล้วหายอย่างเงี้ยโอ้โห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 เว้าวยาวมาอยู่นิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆ1หนึ่งบาทสองบาทโอ้โหน้อยจริงอะ แต่ก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะครับมาเอาหัวโขกไป3ทีลงมาปังชมพูสวยโอ้โหสิบสี่โอ้โหวิน้อยจริงอ่ะน้อยจริงน้อยจริงเลยเพิ่งเจอเล่นเกมไหนแล้วรู้สึกว่าได้น้อยอ่ะก็เกมนี้เหมือนกัน แต่ไม <c ười> ่รู uk, ้เหมือนกันนะฮะคนอื่นอาจจะได้เยอะนะจังหวะผมอาจจะได้น้อยมามามาลงมาอีกหัวหัวโขกหมหัวแตกไปแล้วเบาสิลูกเบาสิลูกอื้อหืออื้อหือเบายาวเลยตายแล้ว มาหน่อยเถอสงสารสงสารตัวเองไม่สงสารใครหรอกจะหมดแล้วเนี่ยจะหมดอยู่แล้วโอ้ยยังต่อชีวิตต่อชีวิตให้ซาตานโอ้ยโอ้ย น้อยจริงเลยอือหือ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 โอ้ยเว้าขนาดนี้เปลี่ยนเกมดีไหมเนี่ยแต่เพื่ออุดมการของเราเนี่ยเราจะต้องไปให้ครบทุกเกมนะฮะอย่าลืมกดติดตามอย่าลืม subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่หายหายว่ดนเหมือนเดิมนะฮะหัวโหกปังปังปังขอลงดอกหนักๆสักดอกสิหนักๆหน่อยตายแล้วผ่านเลยเนี่ยที่มาทำเกมนี้โอ้ยโอ้ย ตายแล้วจะได้เห็นมังกรตัวใหญ่กันฟัก,ฟกออกไข่หรือเปล่าหืมมาสิเจ้ามังกรน้อยฟักออาไข่มาให้แม่หน่อยเล็ว้วแม่อยากเจอหน้าเจ้าแล้วว้าวว้าว เบากันยาวเลยครับเอาหัวโคกให้ฟังทีปังปังปังตัวไวอืมโคกเบาไปหน่อยโคกไม่ค่อยแรงถ้าโคกแรงน่าจะได้เยอะกว่าน,นี้เอาสิเพื่อนเอาสิเพื่อนไว วายวายทำงานหน่อยวายวายไม่ทำงานเลยอะ่ะมาสีแดงสวยแข็งจริงเกมไม่แข็งจริงขอคนที่ดวงแข็งกว่าเด่ะมาเจอหน่อยเอาแทบไม่ลงอะ่ะแข็งสุดเลยปังปังปัง อ้หือหือได้ได้ได้จังหวะมันได้จังหวะมันได้เพื่อนเอาอุย้ยสวยแดงโหยโผล่มาแล้วตัวเขียวหนึ่งตัวอยากเห็นตัวแดงอะ่ะอยากเห็นตัวแดงอะ่ะตัวเขียวเห็นบ่อยแล้วขีข้ามไปเลยช้า ตัวแดงโอ้ยเอาข้ามผ่านแล้วห้าห้าสิบห้าเปล่าห้าสิบห้าแล้วข้ามผ่านเย็ดเข้แปดสิบทีเธออยากเห็นแล้วตัวสีฟ้ามาสวยอีกเก้าอันลงอย่าเดียวเออ เออได้เห็นสักทีหูรอตัอง้งนานอ๋อวายจะออกมาอย่างนี้เหรอดอกกนควีนหูบินผ่านโอ้ภาพสวยด้วยนะวายวายโอ้วายทำงานอย่างนี้เลยเหรอวายเยอะไปเปา่าอก็โอเคอยู่แหละมาหน่อยเพื่อนมาหน่อย ฮะแค่นี้เหรอโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะฮะสงสัยได้แค่นี้แหละไปต่อไม่ไหวจริงแข็งมากเกมนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ